สปป กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง จัดกิจกรรมนิเทศออนไลน์ พัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รองนุกูลเป็นประธานการประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอน ด้วยเทคโนโลยีการจัดการศึกษาทางไกล รองนุกูล พร้อมบุคลากร ลงพื้นที่ในการติดตามและให้ความช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบาง ผอ.เขต เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสรุป อภิปราย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการติดตาม เพื่อพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการเตรียมการใช้ เอ ไอ เพื่อรองรับการติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองวชิรานุชเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมคดีปกครอง เกี่ยวกับวินัยและการปฏิบัติราชการที่ดี ผอ.เขต เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการขั้นพื้นฐานและขั้นเฉพาะทาง ในหัวข้อ เทคโนโลยี จากที่นี่ไปที่นั่น รองนุกูล เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญ และส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน สปป กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา ยี่สิบสอง ปี และประชุมผู้บริหารสถานศึกษา จัดกิจกรรม Big Cleaning Day และ ห้าสอ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ผอ.เขต เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ทีมเคลื่อนที่เร็ว เขตตรวจราชการที่ สิบสอง เป็นประธานการประชุมชี้แจงโครงการพัฒนาครูผู้สอน เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษา การพัฒนาครูผู้สอนผ่านกระบวนการสะท้อนคุณภาพ การศึกษาดูงาน และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เพื่อรองรับการติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองนุกูล ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพ การจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สปป กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง จัดให้มีโครงการศึกษาดูงานการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กที่เป็นแบบอย่างได้ ผอ.เขต เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมแผนเผชิญเหตุ ในการใช้อาคารสถานที่เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ รองนุกูล พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมงานนิทรรศการองค์กรคุณธรรมและโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรม ผอ.เขต เป็นประธานการคัดเลือกผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รองนุกูลเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการสถว Strong รุ่นใหม่ ร่วมใจต้านทุจริต ผอ.เขต เป็นประธานการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกสำหรับครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการ Set Zero Drop Out Symposium สองพันยี่สิบห้า ประธานพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการหัวข้อ การศึกษาที่ยืดหยุ่น หนึ่ง โรงเรียน สาม รูปแบบ เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา สปป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง จัดให้มีโครงการพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองวชิรานุช พร้อมคณะ ร่วมสังเกตชั้นเรียน ในกิจกรรมการพัฒนาสมรรถนะครูมืออาชีพ สัมมนานิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้โรงเรียนขนาดเล็ก ผอ.เขต เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รองวชิรานุช เป็นประธานนำผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผอ.เขต พร้อมบุคลากรกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และศึกษานิเทศ ร่วมกิจกรรมน้อมใจพัก เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาครูปฐมวัยในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ที่ส่งเสริมทักษะทางสมอง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ สปป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง จัดให้มีโครงการศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีปฏิบัติที่ดี ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน สปป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง พร้อมโรงเรียนในสังกัด ร่วมส่งกำลังใจ บริจาคเงินและของใช้จำเป็น ส่งต่อความช่วยเหลือสู่ศูนย์อพยพพื้นที่ชายแดน โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยการอาชีพ นำรถขนาด หก ล้อ พร้อมบุคลากรช่วยนำส่งของบริจาค ไปยังศูนย์รับบริจาคเงินหรือสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีอันเนื่องมาจากการกระทำนอกประเทศ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังศูนย์อพยพในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
เขตหนึ่งรวมใจ ผูกพันกันไว้ ภูมิใจในคุณค่า